คุณผู้ชมค่ะ อุ๋งอิ๋งค่ะ เตรียมออนทัวร์ประเทศ ทางแถบยุโรปค่ะ ล่าสุดค่ะ เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วค่ะ บอสโจพิมพ์ไว้แบบนี้ค่ะ ไฟหน้าประมาณเดือนกรกฎาคมค่ะ พ่อโจอุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานสาวน้อยค่ะ ไปเยี่ยมเยือนแฟนๆยุโรป อยากให้ไปประเทศไหน ใครจะพาพวกเราไปบ้าง คอมเมนต์หรือทักหลังไมค์มาได้เลยครับ ครับต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะในมุมของแฟนคลับ แล้วก็ใครหลายๆคนน่าจะดีใจมากๆที่ณวันนี้ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเดินทางมาจนถึงการออนทัวร์ไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากความสำเร็จในวันเกิดเนาะแล้วก็การปิดวง 4.7 ล้านบาทและล่าสุดค่ะน้องได้เดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อที่จะออนทัวร์แล้วก็ให้ความสุขกับพี่ๆค่ะชาวไทยในต่างประเทศรวมไปถึงชาวต่างประเทศด้วยซึ่งก็เป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะก็คือดินแดนอาทิตย์อุทัยของประเทศของโลกของเรานี้ซึ่งต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าล่าสุดค่ะบอสโจพิมพ์แล้วนะคะว่าไฟหน้าประมาณเดือนกรกฎาคมพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งพร้อม ทีมงานสาวน้อยค่ะจะเดินทางไปยังแถบทวีปยุโรปซึ่งต้องบอกดิฉันนะในมุมมองดิฉันนะว่าการออนทัวร์ยุโรปค่ะคุณผู้ชมค่ะมีคนไทยในยุโรปเยอะมากค่ะรวมไปถึงแฟนคลับน้องอิงที่เป็นบ้านฮัก ในยุโรปเยอะมากหลังจากที่เราได้เคยไลฟ์สดแล้วมีพี่ๆพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนนะคะเข้ามาพิมพ์นะคะซึ่งเป็นบ้านฮักในต่างประเทศซึ่งเราเห็นชื่อทวีปไม่ใช่เห็นชื่อประเทศในทางแถบยุโรปก็คือค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวสิ่งสำคัญที่สุดแหละเราอยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่ากรกฎาคมปีหน้าเจอกันอย่างแน่นอนแต่ว่าดิฉันแอบไม่รู้สิรู้สึกยังไงไม่รู้ว่า มี plan แหละว่าต้นปีกลางปีหรืออะไรเงี้ยน่าจะมีช่วงเวลาที่อุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์ใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่การออนทัวร์ทวีปยุโรปอันเนี้ยรู้สึก sense ส่วนตัวนะแต่ว่าปีหน้าค่ะก็คืออย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นช่วงฤดูกาล น่าจะปิดวงของรอบปีหน้ากรกฎาคมปีหน้าก็จะไปออนทัวร์ยุโรป ฝากถึงพี่ๆทุกคนค่ะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็เพื่อไม่ให้ การเดินทางของน้องอุ๋งอิ๋งเสียเปล่าดิฉันอยากจะให้ทุกคนน่ะลอง ใช้พื้นที่หรือว่าใช้ connection ของทุกๆคนที่มีในการ support น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เพราะว่าดิฉันมองว่าการเดินทางไปอะค่ะ นอกเหนือจากการเดินทางไปร้องเพลงในร้านอาหารต่างประเทศแล้วอะในลักษณะของการนำเสนอณทุกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่การไปร้องเพลงในร้านอาหารแล้ว แต่ว่าถ้าทำเป็นลักษณะแบบ fan meet ที่เป็นแบบกิจลักษณะที่บริษัทที่เป็นบริษัทแบบบริษัทที่เขาทำศิลปินน่ะเขาทำกันน่ะมันอาจจะทำให้มีลูกเล่นในการนำเสนอเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะพ่อแม่ๆที่เดินทางไปเพื่อที่จะเอามาลัยหรือว่าเอาเห็ดไปให้น้อง ก็อาจจะสนุกกับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงลองทำคอนเซปต์ในการครอบในการเดินทางไปยุโรปในครั้งนี้ดู เพราะบางทีอาจจะเพิ่มมูลค่าของบัตรก็ได้นะ อันนี้คือพูดกันตรงๆ เพราะว่าเราเห็นลักษณะของ fan meet ที่เป็นลักษณะ fan meet ของวง T-Pop ในประเทศไทยที่ไปร้องเพลงในต่างประเทศในต่างแดนอ่ะเขาสามารถที่จะ up ค่าบัตรได้อ่ะ ซึ่งจริงๆทำไมอุ๋งอิ๋งจะทำไม่ได้ และแฟนคลับก็ยินดีจะจ่ายด้วยนะคะ ซึ่งในแง่ของยุโรปอะค่ะ ค่าครองชีพเขาสูงกว่าเราอยู่แล้วใช่ไหม อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าพ่อแม่แม่ก็โอ้โหมีเวลาเก็บเงินกันเป็นปีนะคะ กรกฎาคมปีหน้า แต่แค่บอกว่าถ้าพ่อแม่แม่ใครที่มีสถานที่ ใครที่มี connection เป็น โรงละครเอาพูดง่ายๆว่าสมมติว่ามีโรงละคร หรือว่ามีสถานที่ในการจัดคอนเสิร์ต เพื่อให้ได้ภาพที่มันใหญ่ เป็นแบบเมกะโปรเจกต์มากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ว่าเราไปร้านร้องเพลงในร้านอาหารอะไรเงี้ยดิฉันว่าสิ่งเนี้ยมันจะช่วยนะ ช่วยในแง่ภาพลักษณ์ของศิลปิน ช่วยทำให้อุ๋งอิ๋งอะได้เห็น มุมมองใหม่ๆในตัวนางมากยิ่งขึ้น เพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าการทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามันเป็น official อะมากขึ้นมากกว่าการที่ ร้องเพลงในร้านอาหาร ซึ่งร้องเพลงในร้านอาหารดิฉันก็ไม่ได้ติดอะไรนะ แต่แค่ว่าการที่ทำในลักษณะแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้มูลค่าของศิลปิน หรือว่ามูลค่าในตัวอุ๋งอิ๋งอะเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิ่งนี้ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่เรามีณทุกวันนี้นั่นคือ สังคมแฟนดอมที่มันยิ่งใหญ่และมันก็เติบโตแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อยากจะฝากพ่อโจละกันว่าการทำทุกอย่างให้มัน official มากยิ่งขึ้นทำทุกอย่างให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้เพิ่มมูลค่าในการเข้าถึงในตัวศิลปิน แล้วก็เข้าถึงน้องได้มากยิ่งขึ้น ฝากถึงทุกคนเลยใครก็ตามที่เป็นพี่ๆคนไทยในต่างแดนนะคะ เป็นบ้านฮักไทยในต่างแดนที่ประเทศยุโรปนะคะ ลองดูแล้วกันว่า connection เป็นสิ่งสำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะการเดินทางไปต่างประเทศที่ฉันบอกเลยว่า connection เป็นสิ่งสำคัญรวมไปถึงการพูดคุยกับสถานทูตไทยในต่างประเทศก็เป็นสิ่งสำคัญทุกคนลองนึกดูนะว่าถ้าสมมติอุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงในร้านอาหารกับการที่อุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงในร้านอาหารโดยมีสถานทูตไทยในต่างประเทศเป็นผู้ร่วม สนับสนุนน่ะ ลักษณะมันแตกต่างกันเลยนะและสิ่งที่น้องพาไปอ่ะ น้องพาความเป็นหมอลำไป และปัจจุบันน่ะ พูดถึงว่าในแง่พูดถึงสมมุติว่าอันนี้เราเอาการเมืองออกไปนะเราหยิบการเมืองออกไปเพราะที่ฉันน่ะเคยมีโอกาส ไปโฮจิมินห์ซิตี้นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสที่สถานทูตเวียดนามค่ะสถานทูตโฮจิมินห์ที่เป็นสถานทูตไทยที่นั่นน่ะ ให้การต้อนรับอะ ซึ่งสถานทูตไทยที่ให้การต้อนรับณตอนนั้นน่ะเขาต้อนรับเราดีมากกว่ากันและภาพที่เราไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันใหญ่กว่ากันซึ่งอยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะว่า ในแง่ของการเดินทางก็จะสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นมีคนไทยที่เป็นพี่ๆที่ทำงานที่นั่นที่เป็นทำงานในลักษณะเนี้ยเพราะมันเป็นหน้าที่ของเขาในการพาซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปในระดับโลกอยู่แล้วลองใช้ connection ตรงนี้ดูค่ะดิฉันว่ายังมีโอกาสมากมายอยู่ใน อากาศ แล้วก็ลองใช้สิ่งที่เรามีเพราะดิฉันเชื่อว่า ทุกคนก็เห็นเนาะว่าเขาบรรจุซอฟต์พาวเวอร์ ประเภทหมอลำไว้เป็นหนึ่งในแขนงที่กำลังจะ แตกย่อยออกมาซึ่งในอนาคตจะไม่ใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าจะใช้คำว่า Thainess ซึ่ง หมอลำไทยถ้าสมมติไปแล้วด้วยความเป็นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย connection ของเราบางทีอาจจะยังไม่เพียงพอค่ะแต่ว่าเราต้องเดินหน้าลองหาบุคลากรที่เป็นบุคลากรทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนรวมไปถึงสถานทูตในต่างประเทศในการช่วยเหลือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะเพื่อที่จะไป เดินทางไปหาพี่ๆซึ่งดิฉันเชื่อว่าพี่ๆคนไทยในต่างแดนน่ะน่าจะเคยเข้าสถานทูตกันอยู่แล้วน่าจะมีคนที่รู้จักแล้วเราก็น่าจะคุยกันได้ง่ายๆด้วยนะคะก็อยากจะฝากพี่ๆตรงนี้ไว้ณโอกาสนี้ด้วยซึ่งถ้าสมมติดิฉันมีโอกาสในอนาคตได้พบเจอ พี่ๆเพราะดิฉันเคยทำงานกับสถานทูตบ้างก็อาจจะช่วยเหลือตรงนี้ได้ในอนาคตบ้างในบางกรณีสิ่งสำคัญที่สุดแหละทำไมวันนี้ถึงอยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปไกลในระดับโลกเพราะเมื่อเช้าได้เห็นน้องลิซ่าขึ้นไปรับรางวัล VMA นะคะMTV Music Award 2024 แล้วรู้สึกว่าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งยืนอยู่ตรงนั้นวันนี้ก็เลยดีใจที่ได้เห็นข่าวนี้และก็ดีใจมากๆที่น้องอิ๋งจะได้มีโอกาสไปต่างแดนแล้วในอนาคตค่ะคุณผู้ชมค่ะ